โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นมีเหมือนหมูทั่วๆไป GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นมีเหมือนหมูทั่วๆไป
ตอนที่ 10 ปกป้องความฝันไว้
เราจะเป็นคู่แข่งคนแรกของพวกนาย พวกนายไม่มีทางชนะหรอก
นี่ ถึงพวกนายจะเก่งแค่ไหน เราก็ไม่กลัวหรอก
เฮ้อ ปากดีจริงๆ แล้วมาดูกัน คนอ่อนแออย่างนายไม่สมควรพูดถึงความฝันหรอก
การแข่งขันกำลังจะเริ่ม เตรียมตัวให้พร้อม
พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
พวกนายนี่กล้าจริงๆ เราทั้งสามไม่อยากรังแกผู้เล่นใหม่ งั้นเราจะให้พวกนายเริ่มก่อน
น่าหมั่นไส้จริงๆ อย่าลืมสังเกตจุดอ่อนของเขานะ ว่าเขายืนใกล้ขอบสนาม แสดงว่าไม่ถนัดเรื่องการป้องกัน เราต้องหาวิธีโจมตี เอาแล้วนะ
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มือใหม่ก็คือมือใหม่ แรงน้อยกันจัง น่าเบื่อจริงๆ
การแข่งนี่คงจบไวแน่ ฉันจะเอาจริงแล้วนะ
ว่าไงนะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ปืนทอด
เออ
ลูกบอลความเร็วสูงที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นี่แหละคือกลยุทธ์ของทีมทอนถ้าไม้ตายที่ทำให้ชนะก็คือปืนทอน
นี่แค่ครึ่งแรกเองนะ
จุดแข็งของทีมนี้คือการโจมตี พวกเขาอยากทิ้งห่างเร็วๆสินะ
จีจีหลบเร็ว มันอันตราย จีจี
อ๋อฮะไม่ ฉันจะรับมันให้ได้ พลังวิญญาณ
อ๋อ
ฮะ
อ้า
ว้า
ฮะ
ยา เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ฮะเขาสามารถป้องกันการโจมตีนั่นได้ ฉันต้องฝันไปแน่ๆเลย
เหมือนว่าการฝึกจะได้ผลแล้วนะ
หมอนั่นหยุดท่าปืนทอนของฉันได้ ประมาทไม่ได้แล้ว
ฮะ เหนื่อยแล้วสินะ เตรียมตัวให้พร้อม ถึงตาฉันแล้ว ไปเลย
เข้ามาเลย
ว้าว
อ๋อ
เฮ้ย
เออ <coughs> หยุดได้สินะ แต่ครั้งหน้าไม่โชคดีแบบนี้แน่
จีจีมัวทำอะไรอยู่ ตอนที่ได้บอลนายควรส่งมาให้ฉัน และตอนเขาโจมตีนายควรหลบไป นายไม่จำเป็นต้องใช้พลังป้องกันเลย
ทีมเดียวกันแน่เหรอ โทษกันเองทำไมเนี่ย
ตัวโจมตีหลักของคู่ต่อสู้และจีจีใช้พลังหมดไปแล้วตั้งแต่ต้น ก็เลยโจมตีไม่ได้ ต้องรอให้อีกฝ่ายพลาดแทน
ดูเหมือนพวกเขากำลังเตรียมรับมือกับปืนทอนอยู่ เปลี่ยนแผนได้
ได้
เฮ้ย
<laughs> ถอนอินเฟอร์โน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ทุกคนเก่งมากเลย
ฉันไม่ชอบ เป็นเป้านิ่ง
เออ
ฉันไม่อยากยอมรับเลยแต่กลุ่มทอนเขาฉลาดจริงๆพวกเขามีระบบการโจมตีที่ดี ทุกคนในทีมได้โอกาสโจมตี ซึ่งกลยุทธ์นี้ทำให้พลังของจีจีหมดลงเร็วไม่ดีเลยแบบนี้มันเสี่ยงเกินไป
พวกเขาโจมตีเร็วขึ้นเรื่อยๆถ้าปล่อยเอาไว้เราแพ้แน่
เฮ้ย
ฮะ
จีจีระวัง
ไม่นะฉันหลบไม่ได้
ตอนนี้อย่างน้อยขอแค่ให้นายออกจากเกมก็พอ
ทำไมถึงใช้พลังไม่ได้
จีจี
เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงเหนื่อยขนาดนี้นะ วูดดี้เป็นอะไรไปอะ
เอ้ยหยุดเล่นเถอะนะฉันหิวแล้ว
วูดดี้บอกว่าเขาหิวแล้ว
พลังนายหมดแล้วเล่นต่อไม่ได้แล้วเซ
ยอมแพ้แล้วกลับบ้านไปหาอะไรกินเถอะ
ฉันไม่ยอมหรอก
หา เธอคือตัวโจมตีหลักเหรอ
MCN Global MV Group
โอ้จีจี